เล่าสิ ออกมายังไง ออกมาจากถ้ำยังไงครับ อืม นี่ออกมาเป็นคนสุดท้ายเลยเหรอเนี่ย
ตัวสุดท้าย
โอ้คลานออกมาเหรอ ฮะ หนูคลานออกมาเหรอ ฮะ ใครช่วย ฮะ ใครช่วยออกมา โอ้ โอ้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 ว่ายน้ำยังไง ว่ายน้ำออกมายังไง ว่ายน้ำออกมายังไง ทำสิ โอ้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 ว่ายอย่างนี้เหรอ ฮะ โอ้ เหรอ มุดถ้ำไหม มุดถ้ำเลย เออ เหรอ มุดถ้ำออกมาไหม มุดไหม เหรอ โอ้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 เอาเล่าสิเล่าสิ เป็นยังไง อืม โอ้โห โอ้โห อือหืออือหืออือหืออื้อหือ ออกมาตัวสุดท้าย หมูป่า